อัสสลามุอะลัยกุม น้องๆนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูมุสลิมินเจหลง ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น lesson ที่ 4 นะครับ ใน lesson ที่ 4 นี้จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ไปเฉลยแบบฝึกหัดนะครับของ lesson 3 กันก่อนนะครับ ใน lesson 3 เนี่ยก็คือให้เติมนะครับคำศัพท์นะครับ จากบทสนทนานะครับที่อ่านนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือคำแรกนี่ก็คือ drum sticks นะครับ ก็คือไม้ตีกลองนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ violin case นะครับ ก็คือกล่องใส่ไวโอลินนั่นเองครับ ข้อที่ 3 ก็คือ keyboard นะครับ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือ harmonica นะครับ ก็คือเครื่องเป่านะครับ ข้อที่ 5 นะครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็คือ music stand นะครับ ก็คือขาตั้งสำหรับดนตรีนะครับ วางโน้ตวางอะไรนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับก็คือไมโครโฟนนั่นเองครับน้องๆทำกันได้หรือเปล่านะครับทีนี้สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเรียนหน้า 11 นะครับ จะเป็นในส่วนของข้อที่ 2 นะครับ เป็น grammar นะครับ หลักไวยากรณ์ในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็คือเราไปดูนะครับ วันนี้จะพูดถึงในส่วนของการย่อประโยคการแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ มันสามารถที่จะย่อได้ เราพูดถึงสิ่งนั้นไปแล้ว เราจะพูดอีกรอบหนึ่งเราก็พูดแบบย่อนะครับ ไม่ต้องไปพูดซ้ำให้มันยาวนะครับ วิธีการอย่างเช่นประโยคเดิมนะครับ เราบอกว่า it is my drums นะครับ it is my drums นะครับ ก็คือมันเป็นกลองของฉันนะครับ ประโยคแบบย่อก็คือ it's mine it's mine นะครับ ย่อสั้นๆ ก็คือมันเป็นของฉัน อะไรของฉัน ก็คือเป็นที่รู้กันว่าไอ้ที่ของฉันอ่ะ ก็คือกลองนั่นเอง ก็คือเป็นที่รู้กันแล้วว่าสิ่งที่พูดถึงคืออะไร เราก็สามารถย่อได้นะครับอันที่สองนะ อันนี้ก็คือ my drums นะครับ ตรงนี้ก็คือก็จะหมายถึง mine นะครับ ตัวเดียวกันนะครับคำว่า mine แปลว่าของฉันนะครับ ทีนี้อันที่สอง it is your baseball case นะครับ มันเป็นหมวกจริงอันนี้แก้นะครับ it is your baseball cap นะครับคุณจะยกตัว cap มันเป็นหมวกเบสบอลของคุณนะครับ เวลาเราย่อก็เป็น it's yours นะครับ สั้นๆไปเลย it's yours นะครับ มันเป็นของคุณ ก็เป็นที่รู้กันว่าคืออะไร ต่อไป อันที่3ก็คือ they are Adam's guitar มันเป็นกีตาร์ของอดัมนะครับลองเป็นชื่อคนบ้างเราจะย่อแบบไหนนะครับง่ายๆก็คืออดัมเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิงอดัมเป็นผู้ชายนะครับเราต้องย่อแบบผู้ชายนะครับก็คือ they are his นะครับแปลว่ามันเป็นของเขานะครับเป็นที่รู้กันว่ากีตาร์นะครับของเขาต่อไป อันที่4นะครับลองดู They are Sue's microphone นะครับก็แปลว่ามันเป็นไมโครโฟนของซูนะครับอันนี้เวลาเราย่อเราก็ดูว่า เนี่ยซูเนี่ยผู้หญิงผู้ชายนะครับซูเป็นผู้ หญิงนะครับเวลาเราย่อก็กลายเป็น they are hers นะครับคำว่า ก็คือก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นของหล่อนนะครับก็เป็นที่รู้กันนะว่า ไมโครโฟนของหล่อนนะครับ อันนี้ก็คือ Sue's microphone ตรงนี้ก็จะ ย่อกลายไปเป็น hers นะครับก็คือทั้ง4แบบนี้ก็คือหมายถึงเป็นเหตุการณ์ที่เราพูดถึงแล้วนะครับในช่วงแรกหรือว่าในช่วงต้นของการพูดแล้วพอเราจะมาพูดอีกทีหนึ่งเราก็ใช้แบบย่อนะครับเป็นที่รู้กันว่าเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่นะครับ นี่คือการย่อประโยคการแสดงความเป็นเจ้าของนะครับจำหน้าจำรูปแบบตรงนี้ไว้นะครับ นี่นะครับมันเชื่อมโยงกันไปมานะครับเนี่ย นะครับ ต่อไป ทีนี้เรามาลองฝึกกันดูนะครับในหนังสือเรียนของเรานะครับข้อที่2ใหญ่นะครับลองดูนะครับข้อ1เนี่ยบอกว่า they are Sue's drumsticks นะครับมันเป็น ไม้ตีกลองของซูสนะครับซูเป็นชื่อของผู้ หญิง นะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องเป็น เราต้องหาคำที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยมันไม่ยากเลยก็คือ มันมีคำว่า they are นะครับ they are ตัวแรกเวลาย่อก็ต้องเป็น they are นะครับดังนั้นเราไปดูฝั่งขวามือนะครับมันมี they are อยู่แค่ข้อเดียวเองดังนั้นเนี่ยมันต้องคู่กับข้อนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้อง ตอบได้เลยนะครับข้อนี้นะครับก็คือย่อเป็น they are hers นะครับมันเป็นของหล่อนนะครับก็คือเป็นที่รู้กันว่าเป็นไม้กลองของหล่อนนะครับข้อที่2 it's your microphone นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีคำว่า your นะครับของคุณนะครับเวลาเราย่อก็หาคำว่า your นะครับหาว่า your ก็กลายเป็น yours นะครับของคุณนะครับก็จับคู่เลยข้อที่3 it's my violin นะครับมันเป็นไวโอลินของฉันนะครับตรงนี้มันมีคำว่า my นะครับเราก็ดูเลย นะครับเดาไม่ยากนะครับก็คือ my นั่นเองแปลว่าของฉันนะครับ ก็จับคู่เลยนะครับ it's mine ข้อสุดท้าย it's Adam's harmonica นะครับมันเป็น เครื่องเป่าฮาร์โมนิก้าของอดัมนะครับก็มันมีว่าอดัมเนี่ยเป็นผู้ชายดังนั้นก็ต้องเป็น his แน่นอนนะครับจับคู่ไปเลยนะครับ นี่คือ การฝึกนะครับการจับคู่ประโยคเต็มนะครับของการแสดงความของกับประโยคที่มันย่อออกมานะครับย่อให้เหลือ เขาเรียกว่าคำนี้เนี่ยถ้าหลักตามหลักไวยากรณ์มันมีชื่อเรียกของมันก็คือ possessive นะครับ possessive pronoun นะครับ possessive pronoun นั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูการตอบคำถามนะครับประโยค2ประโยคที่เราเรียนไปแล้ว นะเมื่อครั้งก่อนครับ whose is it กับ whose are they นะครับ สมมติเราถาม whose necklace is it นะครับ ประโยคคำถามแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะลดเหลือแค่ whose is it เฉยๆก็ได้นะครับก็แปลว่าสร้อยคอเนี่ยเป็นของใครหรือว่า อันเนี้ยของใครนะครับสมมุติว่าเราถืออยู่ในมือเราก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่า whose necklace is it เราบอกว่า whose is it ไปเลยก็ได้นะครับ whose is it ก็คือเนี่ยของใครเนี่ยที่ครูโชว์อยู่เนี่ยของใคร นะครับโดยไม่ต้องใส่ คำที่เป็นสิ่งของ ตรงกลางแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นตัวเลือกเวลาเราพูดนะครับทีนี้เวลาเราจะตอบ นะครับถ้าถามสิ่งที่เป็นเอกพจน์นะครับใช้ is it เวลาตอบก็ต้องตอบเป็น it's เหมือนกันนะครับก็สามารถตอบได้ it's mine นะครับมันเป็นของฉัน it's his มันเป็นของเขา it's hers มันเป็นของหล่อน it's yours มันเป็นของคุณก็สามารถที่จะเลือกตอบได้หมดขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับทั้ง4แบบนี้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือข้างหน้านะครับ นะข้างหน้านะครับถามเป็นเอกพจน์นะครับตอบก็ต้องเป็นเอกพจน์นะครับต้องเป็น it's นะครับ ต่อไปมาดูแบบหลายคนนะครับแบบพหูพจน์นะครับ Whose boots are they นะครับรองเท้าบูทเป็นของใครนะครับรองเท้าบูทมีสองข้างเราเรียนมาแล้วนะครับต้องใช้ are they นะครับ เราก็สามารถย่อเหมือนกันว่า whose are they เราชูรองเท้าบูทขึ้นมาเราไม่ต้องพูดถึงชื่อมันแล้วเราก็ถามได้เลยว่า whose are they whose are they นะครับ รองเท้าบูทเป็นของใครหรือ whose are they อันนี้ของใครนะครับ เวลาเราตอบนะครับก็ they are mine นะครับมันเป็นของฉัน they are his มันเป็นของเขานะครับ they are hers มันเป็นของหล่อนนะครับ they are yours มันเป็นของคุณนะครับก็ทั้ง4แบบเนี่ยสามารถเลือกตอบขึ้นอยู่กับบริบทเช่นกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือข้างหน้านะครับ they are คำถามเป็น are they คำตอบก็ต้องเป็น they are นะครับต้องสอดคล้องกันนะครับ ทีนี้ มาดูสรุปนะครับคำถามถ้าถามเป็น whose necklace is it นะครับถาม1นะครับหรือ whose is it นะครับเวลาตอบก็ต้องเป็น it นะครับตามด้วย mine yours his หรือ hers ก็ได้ขึ้นอยู่กับ บริบทนะครับแต่ถ้าถามเป็น whose boots are they นะครับหรือ whose are they เวลาตอบก็ต้องเป็น they are นะครับแล้วก็ตามด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับpossessive pronoun นะครับทั้ง4ตัวนี้นะครับต่อไป ทีนี้ถ้าถามเป็นแบบ yes no question นะครับ yes no question ก็คือ อันนี้เป็นของคุณใช่ไหมถามแบบนั้นนะระบุเลยว่าใครอันนี้เป็นของคุณใช่ไหมอันนี้เป็นของจอห์นใช่ไหม ก็มี2แบบเช่นกันนะครับก็คือเป็น is this นะครับใช้ is this ก็ถามสิ่งที่มี1หรือ are they ก็ถามสิ่งที่มี2ขึ้นไปนะครับ คล้ายๆกันนะครับอย่างเช่น is this your guitar นี่เป็นกีตาร์ของคุณใช่ไหม นะครับหลักการตอบนะครับก็คือ ก็ต้องตอบเป็น ตอบ yes ก็ได้ตอบ no ก็ได้นะครับถ้าตอบ yes นะครับก็ต้องเป็น ถาม you นะครับ ตอบ I ถาม you ตอบ I ถามคุณก็ต้องตอบเป็นฉันนะครับอันนี้ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ต้องตอบเป็น mine mine แปลว่าของฉันนะครับ แต่ถ้า เราเลือกตอบแบบ no นะครับ no ก็ต้องเป็น it's not mine นะครับต้องมีคำว่า not ควบคู่ไปด้วยนะครับ no it's not mine นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็คือ คำถามเป็น is this นะครับคำตอบต้องเป็น it's นะครับต้องเป็น it's นะครับจำไว้นะครับ แล้วก็ you คู่กับ I เสมอนะครับ you คู่กับ I นะครับ ต่อไปข้อที่2เนี่ย are they Adam's drums นะครับมันเป็น ชุดกลองชุดของอดัมใช่ไหม นะครับ เป็นกลองชุดของอดัมใช่ไหมก็ตอบ yes ก็ได้ no ก็ได้ลองดูถ้าตอบ yes นะครับตอบ yes ก็เป็น they ต้องเป็น they ก่อนนะครับอันดับแรก they are his นะครับ เหตุผลที่ใช้ his ก็เพราะว่าอดัมเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับก็ต้องตอบ yes they are his ใช่มันเป็นของเขานะครับหรือถ้าเราเลือกตอบแบบ no no they aren't his นะครับไม่มันไม่ใช่ของอดัมนะครับตรงนี้เนี่ยอดัมส์นะครับเป็นผู้ชายก็เลือกตอบเป็น his นะครับแล้วก็ถ้าเลือกตอบแบบ no นะครับแน่นอนนะครับต้องมี aren't นะครับต้อง aren't นะครับเป็นการลดรูปนะครับ คำว่า not ลดรูปนะครับเป็นแบบรูปแบบแบบนี้นะครับเป็น short form นะครับ จำรูปแบบนี้ไว้นะครับเป็นอันนี้เป็นรูปแบบของประโยคคำถามแบบ yes no question นะครับ ทีนี้ เรามาดูคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับเป็นคำศัพท์ possessive pronoun นะครับที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับคำแรกคือ mine นะครับ mine แปลว่า ของ ฉันนะครับต่อไปอันที่สองอ่านว่า yours yours แปลว่าของคุณนะครับข้อที่สาม his his แปลว่า ของเขานะครับแล้วก็ hers hers แปลว่า ของ หล่อนนะครับหรือถ้าเราเป็นภาษาพูดก็คือของเขาก็ได้นะครับผู้หญิงเนี่ยก็เรียกว่าเขาก็ได้แต่ว่าตรงนี้นะกันสับสนนะครับก็เลยใช้ว่าของหล่อนไปเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราเรียนรู้นะครับ บทเรียนในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็มี2ตอนเหมือนเดิมนะครับตอนที่1ก็คือให้ จับคู่นะครับจับคู่ ประโยคคำถามกับคำตอบนะครับตรงนี้เราก็ดูนะครับอย่างเช่นข้อที่1เนี่ย whose harmonica is it นะครับ is it อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันถามแบบ1หรือ2ขึ้นไป1อย่างข้อ1เนี่ยเป็นถามแบบ1นะครับ is it ใช้ is it แล้วตอบก็ต้องตอบเป็น it's นะครับ it's นะครับก็ต้องเป็นอันเนี้ยเขายกตัวอย่างมา ในหน้านี้เนี่ยก็คือให้เราดูภาพได้เลยนะครับให้เราดูภาพได้เลยนะครับฮาร์โมนิกาก็คือเนี่ยภาพเนี่ย เป็นผู้ชายถือฮาร์โมนิกานะครับก็ตอบเป็น it's mine นะครับ it's mine ข้อ2 whose violin case is it นะครับ อันนี้เป็น violin case ของใครนะครับ violin case ของใครนะครับแล้วก็ดูภาพเลยครับว่าอันไหนเกี่ยวข้องกับ violin นะครับแล้วก็ดูอันนั้นข้อ3 whose drumsticks are they นะครับ ไม้กลองของใครนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับก็คือเราดูภาพได้เลยนะครับว่า มันภาพเนี่ยมันสอดคล้องกับภาพไหนมากที่สุดนะครับทีนี้ข้อ2ใหญ่นะครับข้อ2ใหญ่เนี่ยอาจ จะต้องเล็งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นคำถามแบบ yes no question นะครับที่ครูสอนเมื่อกี้นะครับก็จะมีตัวเลือกให้นะครับมีหนึ่งก็คือ mine แปลว่า ของฉันมี his แปลว่าของเขาแล้วก็ hers แปลว่าของหล่อนนะครับข้อหนึ่งเนี่ย ถามว่า are they your keys นะครับนี่เป็นกุญแจของคุณใช่ไหม มีคำว่าของคุณนะครับเมื่อกี้ครูบอกแล้วถ้าถามคุณถาม you ตอบเวลาเราตอบ ถามคุณคุณชื่ออะไรเวลาตอบว่าฉันก็ต้องหาที่แปลว่าฉันนะครับ yes they are อะไรนะครับ ข้อ2 is this her necklace นะครับนี่เป็น สร้อยคอของหล่อนใช่ไหม ก็ลองหานะครับว่าเป็นของเราใช่ไหม เวลาตอบเนี่ย no ไม่ใช่ it isn't it isn't มันไม่ใช่ของก็หาดูนะครับอ๋อข้อ3นะครับ Are they his glasses นะครับเป็นมันเนี่ยเป็นแว่นตาของเขาใช่ไหมนะครับ Yes, they are. They are อะไรนะครับ ใช่มันเป็นแว่นตา อันนี้ก็ ถ้าถามบุคคลที่3นะครับ ถามแบบไหนก็ตอบแบบนั้นได้เลยนะครับอันนี้ใบ้ให้แล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นี่คือแบบฝึกหัดนะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ lesson 5 นะครับ บทที่ 5 นะครับสำหรับในวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์